และคิดถึงทุกท่าน วันนี้ช่อง dang samwaตีแสกหน้านะครับ มาพบกับท่านผู้ชม ในวันที่ 27 นะครับ กรกฎาคม 2568 ข้อมูลข่าวสารนะครับนะตอนนี้ก็ อยู่ที่ นะครับสถานการณ์ การ ปะทะนะครับนะการปะทะ กับ ประเทศ เขมรนะครับนะไทยระหว่างไทยกับเขมร ถือว่าเป็นการปะทะกันครับนะ ทางนู้นก็กล่าวหาเราว่าลุกล้ำอธิปไตยเขาทางนี้ก็ ทางไทยก็บอกว่านะครับ ทางฝ่ายนั้น มันก็ต้องนะครับมันก็ต้องเอาหลักฐานนะครับมาว่ากันนะครับ นะ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หลักฐานนะครับ นะทางโซเชียลนะครับใครยิงก่อนใครยิงทีหลังนะครับ นะพี่น้องก็รู้แล้วนะครับว่าใครยิงก่อนเพราะว่า <laughs> เช้าวันที่ 24 มันก็ชัดเจนแล้วครับว่าถ่ายทอดสดเลยครับเป็นการถ่ายทอดสดเลย นะครับยิงM นะครับ PM 21 เข้ามานะครับนะที่ไปโดน มาตกนะครับปั๊มน้ำมันแถวอำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละครับ มีพี่น้องบาดเจ็บล้มตายนะครับนะกัน มากมายนะครับขณะนั้น นั่นคือหลักฐานนะครับว่าการยิงแบบ ไม่ได้มีเป้าหมายนะครับนะ ว่าหน่วยงานของทหารนะครับนะกองกำลังของทหารไม่สนไม่เกี่ยวครับ ยิงมั่วครับนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ แต่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าการนะครับการปะทะหรือว่าการ นะครับ นะมีปัญหาอยู่ขนาดนี้นะครับ คนบางกลุ่มบางพวกนะครับมันยังนะครับ ยังโง่อยู่ครับ ยังปัญญาอ่อนยังควายอยู่ครับ นะถ้าเป็นคนธรรมดาผมจะไม่พูดนะครับ นะโดยเฉพาะสื่อช่องต่างๆครับ นะสื่อต้องแสดงความโง่ แสดงความไร้วุฒิภาวะนะของความเป็นสื่อนะครับ นะไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้หาอะไรเลยครับ นะ ไม่รู้กินข้าวหรือเปล่าสำนักข่าวอย่างนี้นะครับ นะ คือเอายอดวิวอย่างเดียวนะครับไม่ได้คิดเลยว่า ความเหมาะสมนะครับความ สมควรนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับความเหมาะสมความสมควรมันอยู่ตรงไหนผมไม่เข้าใจนะครับ สื่อหลายๆช่องนะครับเป็นช่องใหญ่ด้วยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นนะครับหลายๆช่อง โชว์โง่ครับ นะเพราะว่า ไปถามชาวบ้านเขาจะไปรู้ได้ยังไง ชาวบ้านเขาก็มีความรู้สึกนะครับในขณะที่นายกไปเยี่ยมครับ ไป เป็นขวัญและกำลังใจชาวบ้านครับ นะ แต่ผู้สื่อข่าวกลุ่มนั้นนะครับเหมือนกับเป็นการจัดฉากนะครับ นะจัดฉากในการที่จะนะครับ นะ สร้างคอนเทนต์หรืออะไรผมไม่รู้นะครับแต่คือโง่คือควายครับ นะควายถามควายครับควายสัมภาษณ์ควายครับ ไม่ใช่คนครับ นะ ไปถามชาวบ้านเขาจะรู้เรื่องอะไรครับเขาก็ตื่นตระหนกจากลูกกระสุนปืนใหญ่นะครับ นะเขาจะรู้เรื่องอะไร นะครับ ไปให้สัมภาษณ์นะครับไปจ่อไมค์จ่อปากนะครับคุณป้าคนหนึ่งนะครับ บอกว่าอุ๊งอิ๊งนี่ใจดำครับ ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองครับ แต่ชาวบ้านเดือดร้อนบาดเจ็บล้มตายนี่ครับ มึงมาออกข่าวได้ยังไง ถ้าพวกมึงไม่ใช่ควายมึงจะมาออกได้ยังไงครับคำนี้ครับ นะเห็นเลยครับมันเพื่อส่วนตัวตรงไหนครับ นะรัฐบาลนี้ทำเพื่อส่วนตัวตรงไหนมึงก็ต้องแจ้งเลยครับ นะนี่แหละครับผมถึงบอกว่าควายถามควายครับ ไม่ควายทั้งนั้นแหละครับที่ไปจ่อปากชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องครับ นะอย่าลืมนะว่าการเมืองมันมีสองฝ่ายอยู่แล้วครับ นะโดยเฉพาะสุรินทร์ก็ต้องรู้นะว่าเป็นเขตของใครครับ นะคุณต้องเข้าใจการเมืองในระบบประชาธิปไตย บางเรื่องนะครับสื่อมันต้องเป็นกลางคุณต้องไม่ต้องออกครับ นะไม่ต้องออกก็ได้ครับพวกมึงจะตายเหรือครับถ้าไม่ออกครับ นะนายก อุ๊งอิ๊งใจร้ายนะครับ นะทำกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ได้ยังไงครับแต่นายกเป็นคนได้ประโยชน์ครับ มึงมาออกได้ไงพวกควายพวกชาติหมาครับ ถ้ามึงไม่นะครับถ้ามึงไม่มีเป็นความเป็นกลาง มึงอย่าไปทำสื่อนะครับ ที่เห็นก็คือไทยรัฐครับ นะไทยรัฐ กับเบิร์กพอยต์นะครับที่เห็นเลยนะที่มันออกอากาศ นะครับพวกมึงเป็นคนหรือเปล่าเป็นคนไทยหรือเปล่า นะครับ นะตัวเป็นคนใจเป็นหมาพวกมึงครับออกมาได้ยังไงครับ นะโดยเฉพาะบอกว่านายกนะครับทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อประโยชน์ผลประโยชน์ตัวเองครับ แต่ประชาชนลำบากแต่ประชาชนสูญเสียนะครับ ทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินนะครับ แทนที่มึงจะบอกประชาชนมันไม่ใช่ครับ นะนายกเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นชาติเพื่อนะครับเพื่อประชาชนครับ เราถูกลุกลานครับ นะเราถูกลุกลาน แล้วครับ เราเป็นนายกรัฐมนตรีครับ นะเป็นนายกครับ มันจะทำประโยชน์เพื่อตัวเองได้ยังไงผู้สื่อข่าวมาหมาครับพวกชาติหมาครับ นะกูให้ค่ามึงเป็นหมาแค่นั้นแหละครับ นะมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ อย่างท่านทักษิณไปเยี่ยมผู้นะครับที่อุบลเหมือนกันครับ ก็มีสื่อหมาเอามาออกครับ นะสื่อควายควายสื่อหมาสื่อกระจอกครับ นะบอกว่านะครับทำเพื่อตัวเองครับ ทำให้ประชาชนลำบากครับ นะทะเลาะกันเป็นเพื่อนกันทำไมต้องให้นะครับ นะยายป้าแถวทางอุบลก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันทำไมต้องให้เพื่อนมายิงนะครับดูมันมึงมาออกได้ยังไงครับ นะข้อความอย่างนี้มึงออกพวกมึงก็หมาไงชาติหมาไงมึงคนได้ยังไงเขาจะรู้เรื่องได้ยังไงชาวบ้าน นะมึงต้องนะครับให้คำแนะนำเขามันไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องอธิปไตยมันเป็นเรื่องของประเทศชาติครับ มันเป็นเรื่องของยุทธวิธีของทหารครับแต่มีทหารไว้เพื่ออะไรล่ะครับ นะมีทหารเพื่อปกป้อง นะครับ อธิปไตยครับ นะแล้วจะมีทหารไว้เพื่ออะไรครับ นะแต่ไปโทษบอกว่าตระกูลนี้สร้างความเดือดร้อน แม้แต่นะครับ ไอ้ธนาธรเหมือนกับไอ้ควายตัวนี้ครับ นะไอ้ธนาธร พรหรือคอนธนาพรครับ นี่ก็ควายครับไม่รู้เรื่องนะพวกมึงเนี่ยหมาครับหมาขี้เลื้อน นะไม่มีความสำนึกความเป็นคนไทยเลยครับ นะมึงจะเอาอะไรนักหนาครับ ว่าทักษิณไปก็ไปหาเสียงครับ นะเขาไปอุบลก็ไปหาเสียงครับการเลือกตั้งอยู่ศรีสะเกษไอ้ควาย นะ <laughs> ไอ้ควายธนาพร นะไอ้ควาย ไปหาเสียงในไปอุบลครับไม่ได้ไปศรีสะเกษศรีสะเกษก็ขู่ขันมึงต้องรู้ให้จริงครับ ขู่ขันภูสิงห์ครับการเลือกตั้งเขต5ศรีสะเกษมึงรู้ไหม นะมึงยังไม่รู้เรื่องครับ เป็นผู้สื่อข่าวครับมึงต้องให้แนะนำให้ความรู้กับประชาชนครับ นะแทนถ้ากูอยู่นั้นกูบอกโอ๊ยไม่ใช่นะป้านะไม่ใช่ นะครับเป็นเพื่อนกันเนี่ยไม่เกี่ยวครับนี่เป็นเรื่องอธิปไตยครับมันไม่ใช่เรื่องครอบครัวประเทศนี้มันไม่ใช่ครอบครัวเป็นไม่ใช่บริษัทของชินวัตรนะที่คุณจะไปโยนนะครับความผิดให้เขาเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ครับนะคุณต้องแนะนำเขาครับไม่ใช่ว่า โง่ควายไปตามกันเลยครับ นะอย่างนี้ประชาชนเขาจะ มันก็โง่ต่อสิครับคนโง่ก็โง่ต่อไปครับ นะเขาจะได้อะไรครับ จากสิ่งนี้พวกควายพวกนี้ เขาจะรู้เรื่องอะไรชาวบ้านเขาก็นะครับ เขาก็เจ็บแค้นอยู่แล้วครับว่านะเขาสูญเสียวัวควายก็โดนครับ นะวัวควายทั้ง นะครับทั้งลูกหลานก็โดนบ้านก็พังครับ นะแทนที่คุณจะให้ความรู้เขา ว่ามันเป็นเรื่องของอธิปไตยเรื่องการสู้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลครับรัฐบาลไหนเขาต้องทำอย่างนี้ครับ นะเห็นหรือยังครับพวกมึงเนี่ยมันร่อนจ้อนแล้วครับ ร่อนจ้อน เห็นหรือยังครับ10 ปีที่แล้วครับ คนไทยหูตาสว่างหรือยังครับ10 ปีที่แล้วครับ พวกมันแดกมันโกยอะไรครับถึงไม่ไปดำเนินการครับ ทั้งที่ภูมะเขือนี่เขายึดตั้งแต่ปี54ครับ ยึดตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ครับ นะแล้วพวกมึงทำไมไม่นะครับไม่ดำเนินการล่ะครับ10 ปีที่แล้วครับ เพราะว่ามึงหาแดกกับพวกเทาๆไงครับ นะหาแดกกับพวกเทาๆครับ นะทำไมนะครับคนไทยเขาตาสว่างหมดแล้วครับ10 ปีที่แล้วทำไมมันกอดคอกันโอ้ยประเทศสงบครับ10 ปีจะมีอะไรล่ะครับ จะมีอะไรไม่ทำอะไรครับ นะ รัฐบาลนี้เขาทำอะไรสิครับมันถึงมีปัญหาอยู่ครับ นะแม้แต่สำลังสีเขาก็บอกว่านะครับ มันไม่เกี่ยวครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะครับของวุ้นเส้นนะครับไม่เกี่ยว นะไม่เกี่ยวกับนะครับกับ พี่น้องประชาชนเลยครับเกี่ยวกับธุรกิจ เทาๆของเขา เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะ ผมอยากจะบอกคนไทยให้รู้นะครับ โดยเฉพาะสื่อและสื่อมะหมาพวกนี้ครับ อย่าไปสนับสนุนนั้นครับพี่น้องครับ นะช่อง dang samwaตีแสกหน้านะครับฝากอย่าไปสนับโฆษณาอะไรก็เลื่อนผ่านครับอย่าไปซื้อมันอย่าไปสนับสนุนมันครับ นะเอามาออกได้อย่างนี้ได้ด้อยค่านายกตัวเองครับประเทศกำลังต้องการนะครับ ความ สามัคคีครับ ความสามัคคีเห็นหรือยังครับ นะกับคนในชาติโดยเฉพาะนะครับเห็นภาพไหมครับ ท่านทักษิณท่านก็ไปเยี่ยมเยียนครับไป นะครับนะวันเกิดของท่านท่านก็ไป นะครับไปทำบุญเนี่ยพูดง่ายครับไปช่วยเหลือทางโรงครัวโรงอะไรครับ นะแต่พวกมันก็เอาข่าวอย่างนี้มาออกนะ พวกมึงโชว์โง่เสียหมาเลยนะในสายตาของ คนระดับพวกกูนะ คนระดับเสื้อแดงระดับพวกมึงเสียหมานะครับที่มึงเอาข่าวอย่างนั้นมาออก ถ้าเป็นกูกูไม่กล้ามาออกครับ กูไม่กล้ามาออกครับกูอายครับ กูอายถึงบอกเขาจะมองเขาโอ้ย ช่องนี้มันสลิมนี่หว่าครับช่องนี้มันปัญญาอ่อนนี่หว่าเอาเรื่องอย่างนี้มาออกได้ไง นะแค่คำถามบอกว่านะครับ นะทักษิณ ลุงทักษิณเป็นเพื่อนกับฮุนนะครับกับวุ้นเส้นทำไมต้องให้เขามาทำร้ายพวกเราไม่พูดคุณเอาออกได้ยังไงผมไม่เข้าใจนะครับ นะ เอาออกได้ยังไงเห็นหรือยังครับ ร่อนจ้อนทั้งหมด10 ปีที่แล้วไม่มีเหตุการณ์ใดๆเลยครับผมอยากให้มันอยู่สัก20 ปีนะครับประเทศไทยจะเหลืออะไรไหมครับนะเห็นหรือยัง นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ปราบครับ นะ ดูสิครับ กฎหมายก็เป็นของตัวเอง นะครับนะโดยเฉพาะผบ.เหล่าทัพทั้งนั้นไงมึงทำไมไม่มามึงไม่ดำเนินการ10 ปีที่แล้วกูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าพวกมึงทำไมครับมึงกลัวหาอะไรครับทั้งเป็นทหารครับ นะปัญหาประเทศชาติแนวชายแดนมันเกิดมาเท่าไหร่มึงนั่งทับไว้ทำไมพวกควายครับ10 ปีที่แล้วมึงทำไมไม่ทำมึงทำไมไม่ยึดคืนครับมึงอายไหม นะครับมึงอายไหมผู้หญิงตัวเล็กๆครับ นะที่เขาดำเนินการถึงขั้นนะครับนานาชาติเขายอมรับ นะทั้งโลกเขาก็ยอมรับนะครับว่าการตัดสินใจนะครับ นะทำเพื่อ นะครับ เพื่อคนไทยครับเขายอมรับทั่วโลกครับแต่พวกมึงอายไหมล่ะครับ10 ปีที่แล้วมึงทำไมไม่ไปยึดคืนล่ะครับมึงก็รู้อยู่ว่าเขาลุกลาน เขามายึดนะครับมึงทำไมไม่ดำเนินการครับเพราะว่ามึงหาแดกกับเขาไงมีส่วนได้เสียกับเขาไงมึงถึงไม่ดำเนินการครับ นะผมก็อยากจะฝากนะครับศาลรัฐธรรมนูญครับเมื่อไหร่มึงจะคืนนายกกูเฮ้ย ไอ้9 ตัวครับเมื่อไหร่มึงจะคืนพวกควาย นะ มึงจะไว้ทำแม่มึงเหรอครับนายกของกูเนี่ยมึงจะไว้ทำแม่มึงเหรอครับมึงทำไมไม่คืนมาครับประเทศชาติเป็นอย่างนี้มึงยังเอาไปมัดนะครับไปผูกมัดไว้อยู่ครับ นะนี่แหละครับ แสดงว่าพวก9 ตัวมันไม่เคยมีแม่ครับ มันเอาอุ้งอิงไปเป็นแม่มันครับ นะ <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชม ขอฝากนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องต้องรู้เท่าทันนะครับคนพวกนี้ มันไม่ได้หวังดีครับนะต่อคนไทยครับ นะเพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลนี้เขามาปราบปรามครับ นะมาเตะหม้อข้าวเตะชามข้าวพวกมันแม้แต่คางคกเห็นไหมครับ ไอ้คางคกเป็นไงครับลูกพี่มึงกำลังจะตายเลยนะมึงจะไปเป็นไหมล่ะครับ นะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับนะหมาตัวไหนเขาจะให้มึงครับ ไม่มีแล้วครับนะเงินทองคำเขาจะยึดหมดแล้วครับไม่เหลือแล้วครับทองคำที่ 30,000 เกือบ 30,000 ตันนะครับนะ 30,000 ล้านเงินไปฝากเขาไว้เขายึดหมดเพราะว่าทำนะครับทำอุ๊งอิ๊งไม่ได้ครับล้มอุ๊งอิ๊งไม่ได้นะครับ นะสวก็เป็นยังไงครับตอนนี้ครับเงียบกริบเลยครับ นะที่ไปร้องให้นะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ของท่านอุ๊งอิ๊งครับ นะนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า วุฒิภาวะของคนที่ไปเป็นสื่อทำสื่อทำให้ประเทศชาติเสียหาย ทำให้ประเทศชาติอับอายไปทั่วโลกครับคำถาม แทนที่มันจะไปถามนายกครับมา ช่วยนะครับนะ มาให้กำลังใจชาวบ้านนะครับนะก็ขอนะครับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการสูญเสียจากการนะครับปะทะกันครั้งนี้นะครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับนะขอให้กำลังใจทหารกล้านะครับนะขอแสดงความเสียใจกับวีรชนนะครับทหารกล้านะครับที่เสียสละเพื่อชาติเพื่อประชาธิปไตยนะครับเพื่อชาติเพื่ออาริราชศัตรูนะครับนะมาลุกลานเราครับ นะเห็นหรือยังครับนี่แหละครับของจริงครับ นะที่มึงบอกว่าโอ้ยด้อยด้อยอ่อนครับ นะถ้าไม่ลบมึงก็บอกว่านะครับ นะถ้าไม่ลบถ้าไม่ไปผลักดันมึงก็บอกว่านะครับ นะเป็นการนะครับสมประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์ส่วนตัวครับแต่เวลาลบมึงก็บอกว่าโอ้ยทำไงล่ะครับ ทำไมทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะไอ้ธนาพรไอ้ชาติหมาตัวนี้ครับ นะไม่มีนายกคนไหนที่มาทำให้ประชาชนเดือดร้อนได้ขนาดนี้ครับบาดเจ็บล้มตายนะครับ นะแล้วก็ไปกันแนกกันแหนว่าท่านทักษิณไปนู่นไปหาเสียงกูจะไปหาเสียงเรื่องของกูเว้ย นะกูเป็นพรรคการเมืองกูนักการกูไปหาเสียงกูไปจะให้หมาตัวไหนไปหาให้กูครับกูก็ต้องไปหาเสียงไงครับเป็นพรรคนักการเมืองมันก็ต้องไปหาเสียงครับ นะไม่ไปหาเสียงแล้วจะเป็นเจ้าของพรรคการเมืองได้ยังไงครับ นะจะเป็นพรรคการเมืองได้ยังไงก็ต้องไปหาเสียงครับ นะพวกมึงไปมึงพวกนะใครห้ามพวกมึงเหรอครับ นะ วันนี้นะครับนะขอบคุณแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ